นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ นังคลีสชาดก ชาดกว่าด้วยคนพาลกล่าวคำที่ไม่ควรกล่าวณดินแดนชมพูทวีปในกาลสมัยที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้ชอบดีแล้ว หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่สั่งสมทานบารมีมาอย่างยาวนานหลายชาติภพนั้น เป็นที่แจ้งประจักษ์ในหมู่พุทธสาวกทั้งหลายว่า เป็นหลักธรรมที่ประกอบขึ้นด้วยเหตุและผล เป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ ซึ่งเจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ในกาลนั้น ขณะที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารนั้น มีเหตุอันเป็นเรื่องเล่าขานขึ้นมากมาย ดังเช่นในตอนนี้ที่มีเหตุหนึ่งถึงพระเถระผู้เลื่อนเปื้อนนามว่าพระโลลุทายีเถระ เหตุวิพากษ์นั้นเกิดจากการที่พระเถระโลลุทายีรูปนี้ เป็นผู้ที่มิได้รู้ข้อที่ควรและไม่ควรว่า ในที่นี้ควรกล่าวธรรมข้อนี้ในที่นี้ไม่ควรกล่าวธรรมข้อนี้ ในงานมงคลก็กล่าวอวมงคล กล่าวอนุโมทนาอวมงคลเป็นต้น
<coughs> อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เปรตทั้งหลายพากันยืนอยู่นอกฝาเรือน และที่กรอบประตูและเช็ดหน้า
อะไรกันเนี่ย พระเถระรูปนี้พูดอะไรไม่เป็นมงคลเอาซะเลย นี่มันงานมงคลแท้ๆเนี่ย มาผิดงานหรือเปล่าเนี่ย เออ
นั่นน่ะสิ พูดออกมาได้ยังไง ไม่ดูบ้างเลย เฮ้อ ต่อไปใครจะกล้านิมนต์
ครั้นพอมีอุบาสกนิมนต์ท่านไปทำพิธีในงานอวมงคล เมื่อกระทำอนุโมทนากลับพระโลลุทายีเถระกลับกล่าวว่า
เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมาก ได้คิดมงคลทั้งหลายกันแล้วขอให้พวกท่านสามารถกระทำมงคลเห็นปานนั้นให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าเถิด
เอาอีกแล้ว งานก่อนก็พูดผิดพูดถูก เมื่องานเนี้ยยังพูดผิดอีก
เหตุดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่ภิกษุสงฆ์จนมีการหยิบยกมาถกกันในโรงธรรมสภา
ผู้มีอายุทั้งหลาย พระโลลุทายีมิได้รู้ข้อที่ควรและไม่ควร กล่าววาจาที่ไม่น่ากล่าวทั่วไปทุกหนทุกแห่ง
เรื่องนี้เราก็ได้ยินชาวบ้านเขาบ่นมาเหมือนกัน แต่เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะท่าน ปล่อยไว้อะก็รังแต่จะทำให้ชาวบ้านเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาและพระบรมศาสดาของเรานะ
ในระหว่างนั้นพระพุทธองค์เสด็จผ่านมาจึงตรัสถามขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร
เรื่องที่พระโลลุทายีเถระมิรู้ข้อที่ควรและไม่ควรกล่าวพระเจ้าค่ะ
อืม เรื่องนี้เราก็ทราบอยู่เหมือนกัน
แล้วจะทำอย่างไรดีพระเจ้าข้า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่โลลุทายีนี้มีไหวพริบช้าเมื่อกล่าวก็ไม่รู้ข้อที่ควรและไม่ควร แม้ในครั้งก่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เธอผู้เป็นเลื่อนเปื้อนเรื่อยทีเดียว แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงรำลึกอดีตชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณทรงนำนังคลีสชาดกมาตรัสเล่าเป็นพุทธโอวาทแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติแห่งกรุงพาราณสีนั้นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติบังเกิดในสกุลพราหมณ์มหาศาลเจริญวัยแล้วเล่าเรียนสรรพศิลปวิทยาในสำนักตักกศิลาจนแตกฉานได้เป็นอาจารย์ที่สาปาโมกมีเหล่ามานพมากมายมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในสำนักกว่าห้าร้อยคน ในบรรดามานพเหล่านั้นมีมานพผู้หนึ่งเป็นผู้มีไหวพริบย่อหย่อนเลื่อนเปื้อนเป็นธรรมันเตวาสิกมาร่ำเรียนศิลปะจากอาจารย์ทิสาปาโมกแม้จะมีความตั้งใจแต่ก็ไม่อาจจะเล่าเรียนได้เหมือนมานพคนอื่นๆเพราะความที่เป็นคนหัวทึบแต่ได้เป็นผู้มีอุปการะต่ออาจารย์คอยทำกิจทุกๆอย่างให้เหมือนทาสไม่มีผิด
ท่านอาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวให้ศิษย์ทำเองอาจารย์อยู่เฉยๆเถอะนะขอรับ
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้าก็เอาเถอะ
อยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่อาจารย์ทิสาปาโมกบริโภคอาหารเย็นเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนเหนือเตียงนอนได้กล่าวกับมานพนั้นผู้ทำการนวดมือเท้าและหลังให้ว่า
ก่อนที่เจ้าจะออกไปช่วยหนุนเท้าเตียงให้อาจารย์ก่อนนะเจ้า
ขอรับท่านอาจารย์
มานพหาของที่มาหนุนเท้าเตียงได้เพียงแค่ข้างเดียวด้วยความอับปัญญาจึงไม่สามารถหาของที่จะมาหนุนเท้าเตียงอีกข้างหนึ่งได้จึงใช้ขาของตนหนุนเท้าเตียงไว้ตลอดทั้งคืน
แย่แล้วขาเตียงยังเหลืออีกข้างแล้วเราจะเอาอะไรหนุนดีล่ะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรให้หนุนได้เลยอ๋อ <laughs> นึกออกแล้วก็ใช้ขาของเรานี่ไงนี่นี่นี่ <laughs> เอารองไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วนี่ <laughs> ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยเรา
ในตอนเช้าอาจารย์ทิสาปาโมกลุกตื่นมาเห็นศิษย์ทึ่มของตนนั่งอยู่ไม่จากไปไหนจึงถามว่า
เจ้ามานั่งอยู่นี่ทำไมเล่า
ท่านอาจารย์ขอรับกระผมหาอะไรหนุนเตียงไม่ได้ก็เลยเอาขาตัวเองหนุนไว้จึงนั่งอยู่ขอรับท่านอาจารย์
เมื่ออาจารย์ได้ยินดังนั้นก็เกิดความรู้สึกสลดใจยิ่งนัก
ศิษย์ผู้นี้ช่างมีอุปการะคุณแก่เรายิ่งนักในกลุ่มศิษย์ทั้งหลายของเราก็มีเจ้าคนนี้นี่แหละที่มีปัญญาทึบที่สุดไม่อาจจะศึกษาศิลปะวิทยาการต่างๆได้เลย เฮ้อทำอย่างไรเล่าหนอ เราจึงจะทำให้เขาฉลาดขึ้นมาได้
อาจารย์ครุ่นคิดหาวิธีการที่จะสั่งสอนให้ศิษย์ผู้นี้มีความฉลาดขึ้นด้วยความเมตตาครั้นแล้วก็ได้เกิดความคิดขึ้นว่า
ใช่แล้วมีอุบายอยู่อย่างหนึ่ง จากนี้ไปเราต้องคอยถามมานพนี้ผู้ไปหาฟืนหาผักมาแล้วว่าวันนี้เจ้าได้เห็นอะไรเจ้าได้ทำอะไรบ้างเมื่อเป็นเช่นนี้เขาจะได้บอกแก่เราว่าวันนี้ได้เห็นสิ่งชื่อนี้ทำกิจชื่อนี้ครั้นแล้วเราก็ต้องถามเขาต่อไปว่าที่เจ้าเห็นที่เจ้าทำเช่นอะไรเขาจะบอกโดยอุปมาและโดยเหตุผลว่าอย่างนี้ด้วยวิธีนี้เราให้เขากล่าวอุปมาและเหตุแล้วจะทำให้เขาฉลาดขึ้นได้อย่างแน่นอน
ด้วยอุบายนี้ท่านอาจารย์จึงเรียกเขามาแล้วบอกแก่เขาว่า
ตั้งแต่บัดนี้ไปในที่ที่เจ้าไปหาฟืนและก็หาผักเจ้าได้เห็นได้กินได้ดื่มหรือได้เคี้ยวสิ่งใดในที่นั้นเจ้าต้องบอกสิ่งนั้นแก่อาจารย์ทุกครั้งนะเจ้าเข้าใจไหม
ขอรับท่านอาจารย์
วันหนึ่งอาจารย์พาศิษย์ทั้งหลายเข้าไปในป่าเพื่อหาฟืนศิษย์ผู้มีปัญญาทึบก็ติดสอยห้อยตามอาจารย์ไปเช่นกันในขณะที่กำลังเก็บฟืนอยู่นั้นเขาก็เห็นงูตัวหนึ่งกำลังเลื้อยอยู่ จึงระลึกถึงคำสั่งสอนของอาจารย์ครั้นมาแล้วก็รีบไปบอกกับอาจารย์ของตนว่า
ท่านอาจารย์ขอรับกระผมเห็นงูขอรับ
เจ้าเห็นงูอย่างนั้นหรือแต่ขึ้นชื่อว่างูเจ้าคิดว่างูนั้นเหมือนอะไรเล่า
มันเหมือนงอนไถขอรับท่านอาจารย์
อืมดีแล้วละ <laughs> ดูท่าว่าวิธีการของเราเนี่ยจะได้ผลซะแล้วมานพผู้นี้รู้จักอุปมาอุปไมยงูเหมือนงอนไถช่างน่าพอใจยิ่งนักหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาก็คงจะฉลาดขึ้นแน่ๆ
ต่อมามานพผู้นี้ได้ไปพบเห็นช้างป่าก็นำมาบอกแก่อาจารย์
ท่านอาจารย์ขอรับวันนี้กระผมไปเห็นช้างมาขอรับ
เจ้าไปเห็นช้างมาอย่างนั้นหรือแล้วเจ้าว่าช้างเนี่ยเหมือนอะไรเล่า
ช้าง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 อ๋อคิดออกแล้วช้างก็เหมือนงอนไถขอรับท่านอาจารย์
งอนไถเหรอ อืมสงสัยคงจะหมายถึงงวงช้างนั่นเองเริ่มจะฉลาดขึ้นมาแล้ว
อาจารย์ทิสาปาโมกดำริแล้วว่า งวงช้างหรืองาก็มีลักษณะเหมือนงอนไถจริงอย่างที่มานพนั้นกล่าวแต่แท้ที่จริงแล้วมานพผู้นี้ไม่อาจจำแนกกล่าวได้ว่าส่วนใดของช้างที่มีลักษณะคล้ายงอนไถอย่างที่ตอบไปเพราะตนเป็นคนปัญญาทึบนั่นเอง ชะรอยจะพูดหมายเอางวงช้างเมื่อเห็นอาจารย์ไม่ได้กล่าวท้วงติ่งก็คิดว่าตอบถูกแล้วก็นิ่งไว้
ชโยชโยเราตอบถูกอีกแล้ว <laughs> ภูมิใจจริงๆเลย
อยู่มาวันหนึ่งมีชาวบ้านมาเชิญมานพผู้นี้ไปที่บ้านแล้วได้ให้อ้อยแก่มานพนั้น
ท่านมานพเชิญทานอ้อยนี้ตามสบายเถิด
ขอบใจท่านมากนะ <laughs> อืมหวานจังอร่อยดี <laughs> เดี๋ยวกินอ้อยเสร็จเราจะไปรายงานท่านอาจารย์ดีกว่าอืมอืมชานอ้อยติดฟัน ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์วันนี้กระผมได้เคี้ยวอ้อยอร่อยอร่อยขอรับท่านอาจารย์
แล้วอ้อยนั้นเหมือนอะไรล่ะเจ้า
อ้อยเนี่ยก็เหมือนงอนไถยังไงล่ะขอรับท่านอาจารย์
แล้วเหมือนงอนไถยังไงล่ะไหนเจ้าลองอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ
อ้อยมันก็ยาวๆเหมือนงอนไถขอรับท่านอาจารย์
อีกวันหนึ่งมานพผู้นี้ก็ได้รับเชิญไปในที่แห่งหนึ่งบางหมู่ได้บริโภคน้ำอ้อยกับนมส้มบางหมู่บริโภคน้ำอ้อยกับนมสดเมื่อกลับมาถึงสำนักมานพนั้นจึงกลับมารายงานอาจารย์
ท่านอาจารย์ขอรับวันนี้กระผมได้บริโภคทั้งนมส้มและนมสดขอรับ
แล้วนมส้มและนมสดนั้นเหมือนอะไรล่ะเจ้า
ก็เหมือนงอนไถอย่างไรเล่าขอรับ
เมื่อได้ฟังดังนั้นอาจารย์ทิสาปาโมกก็รู้สึกประหลาดใจ
มานพนี้เมื่อกล่าวว่างูเหมือนงอนไถก็กล่าวถูกต้องก่อนแล้วแม้กล่าวว่าช้างเองก็เหมือนงอนไถ ก็คงพอจะกล่าวได้ด้วยเล่ห์ที่หมายเอางวงช้างแม้กล่าวว่าอ้อยเหมือนงอนไถก็ยังพอเข้าท่า แต่นมส้มนมสดขาวอยู่เป็นนิจทรงตัวอยู่ได้ด้วยภาชนะไม่น่าจะกล่าวอุปมาในข้อนี้ได้โดยประการทั้งปวงเลยเราไม่อาจให้คนเลื่อนเปื้อนผู้นี้ศึกษาได้อีกเสียแล้ว เฮ้อ
เมื่อดำริได้ดังนั้นอาจารย์ทิสาปาโมกจึงบอกกล่าวแก่พวกอันเตวาสิกทั้งหลายเก็บเสบียงแล้วส่งมานพนั้นกลับไป คนโง่ย่อมกล่าวคำที่ไม่ควรกล่าวทุกอย่างได้ในที่ทุกแห่งคนโง่นี้ไม่รู้จักเนยข้นและงอนไถย่อมสำคัญเนยข้นและนมสดอุปมาว่าเหมือนงอนไถฉะนั้นแล ในพุทธกาลนั้นมานพผู้เลื่อนเปื้อนกำเนิดเป็นพระโลลุทายีอาจารย์ทิสาปาโมกเสวยพระชาติเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระคาถาประจำชาดกอสัพพัทธคามึ วาจังพาโลสัพพัทธภาสติ นายังทะทึ เวทินะนะงะคลีสัง ทะทบปยังมัญญตินะงะคลีสัง คนโง่ย่อมกล่าวคำที่ไม่ควรกล่าวทุกอย่างได้ในที่ทุกแห่ง คนโง่นี้ไม่รู้จักเนยข้นและงอนไถ ย่อมสำคัญเนยข้นและนมสดว่าเหมือนงอนไถ